สวัสดีครับ ผมนายสัญชัยฉลาดคิด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมโนรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ขอรับการประเมินโครงการคัดเลือกสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น เพื่อรับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ วิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2567 ผลการดำเนินงานตามโครงการวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดมโนรมมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่ฐานการเรียนรู้ทั้ง 13 ฐาน เพื่อให้นักเรียนได้มาศึกษาแหล่งเรียนรู้ และมีการวัดและประเมินผลตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ 1. โรงเรียนเป็นแบบ อย่างในด้านการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา 2. ทำให้คณะครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนได้เห็นคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนสังคมและประเทศชาติได้อะไรจากเรา โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่ทุกคนสามารถมาศึกษาหาความรู้ได้ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชุมชนสังคมและประเทศชาติ ซึ่งเราจะเห็นได้จากการ เข้ามาทำ CSR ของบริษัทห้างร้านต่างๆ ตลอดจนการเข้ามาศึกษาดูงานของโรงเรียนและ หน่วยงานอื่นๆเป็นจำนวนมาก โรงเรียนวัดมโนรมได้มีการจัดทำ MOU กับกลุ่มโรงเรียนศรีราชา1และโรงเรียนอื่นๆ ตลอดจนมีการเผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์ ทางกลุ่มไลน์ทาง TikTok และเป็นที่ยอมรับในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 และสถาน ศึกษาอื่นๆได้เข้ามาศึกษาดูงาน อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดมโนรมได้มีการจัดทำบ่อดักไขมัน บ่อบำบัดน้ำเสีย มีกิจกรรมฐานการเรียนรู้ขยายพันธุ์พืช เพื่อปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้สวยงาม มีกิจกรรม Waste to Value ร่วมกับบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มีกิจกรรมคิดคิดพลังคนรุ่นใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน มีกิจกรรมธนาคารขยะตลอดจนมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าของโรงเรียน โรงเรียนวัดมโนรมได้มีการจัดการเรียนรู้ โดยส่งผลให้คณะครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนได้นำความรู้ไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน เห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 3 ห่วงคือมีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 2 เงื่อนไขคือ เงื่อนไขความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง และเงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต ขยัน อดทน สติปัญญา แบ่งปัน สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้รักสามัคคี มีความพอเพียง และอยู่ร่วม ในสังคมได้อย่างปกติสุข ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงต่างๆในโลกยุคปัจจุบัน ขอบคุณครับ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร